อย่าให้ปัญหาเพียงแค่เรื่องเดียวมาเป็นอุปสรรคในการดำเนินชีวิตของเราที่จะบรรลุเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่จากใจอาจารย์ภูมิการันตีติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาได้เลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HORO SIAM Channel โดยผมอาจารย์ภูมิการันตีหมอดูรู้ทันดวงนะครับคลิปนี้จะมาวิเคราะห์กันในเรื่องของดวงรายปักษ์ประจำวันที่ สิบหก จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์หรือเกิดช่วงระหว่าง สิบหก สิงหาถึง สิบห้า กันยาหากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีสิงห์นะครับแต่ หากคุณรู้ในเรื่องของเวลาเกิดหรือรู้ในเรื่องของเวลาตกฟากหลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้วอาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีสิงห์อย่างที่คุณเข้าใจอาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ฉะนั้นหากคุณรู้ในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิดคุณก็จะได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของคุณมีข้อดีข้อเสียหรือมีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องของอะไรบ้างหากคุณรู้คุณก็จะได้วางแผนในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดเหมือนในอดีตที่ผ่านมาฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับฉะนั้นคลิปนี้เรามาดูว่าคนที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ในช่วงปักหลังของเดือนพฤษภาคมนี้จะมีเหตุการณ์สำคัญใดๆเกิดขึ้นบ้างไปติดตามรับชมรับฟังในรายละเอียดกันเลยครับ คนที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ในช่วงนี้ตำแหน่งของดาวอาทิตย์หรือดาวประจำตัวของคุณโคจรปล่อยตกในเรือนกัมมะกัมมะก็แปลว่าหน้าที่การงานสิ่งที่ทำและก็ภาระหน้าที่แต่พอเราดูในเรือนของกัมมะหรือในเรือนของธุรกิจการงานได้ตำแหน่งที่ดีเพราะว่าตำแหน่งของดาวศุกร์มาอยู่ในบ้านของตัวเองแล้วได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีถ้าคุณทำงานประจำทำงานกินเงินเดือนผมมั่นใจว่างานคุณมีความเสถียรและมีความมั่นคงอาจจะดูวุ่นวายหน่อยเกี่ยวกับเรื่องของเนื้องานเพราะมันมีตำแหน่งของดาวพุธและก็ดาวราหูไปสัมพันธ์ในเรื่องของงานด้วยฉะนั้นคนที่ทำงานประจำจะดูออกและก็จะ รับทราบได้เลยว่างานจะวุ่นวายงานจะเยอะความรับผิดชอบจะมากแต่รายได้จะมากหรือน้อยก็แล้วแต่นะครับมันมีความเป็นไปได้ทั้งหมดแต่ผมอยากจะให้คุณคิดและก็ตึกตองคนรอบข้างหรือภาวะเศรษฐกิจบ้านเมืองของเราตอนนี้ว่าถ้าคุณยังมีงานการทำอยู่ผมว่าเป็นคนโชคดีนะครับถือว่ายังมีรายได้ที่จะมาจุนเจือคนในครอบครัวกับเรื่องของตัวเองเรื่องของคนในเครือญาติด้วยฉะนั้นในเมื่อการงานดีการเงินก็ต้องตามมาด้วยแต่คนที่ทำงานประจำบอกได้เลยว่าตอนนี้คุณไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงงานคุณไม่ต้องไปหางานใหม่คุณไม่ต้องคิดมากอะไรเลยมีโอกาสที่จะได้ทำงานอย่างต่อเนื่องถือว่าจะไม่ตกงานหรือจะไม่ออกจากงานโดยกระทันหันแน่นอนถือว่าเป็นเรื่องที่ดีคือมีความมั่นคงในเรื่องของเก้าอี้ตำแหน่งความรับผิดชอบที่คุณทำอยู่แต่ถ้าคุณทำอาชีพอิสระหรือทำธุรกิจส่วนตัวอันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าในเรื่องของเนื้องานเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับการงานตอนนี้มันอาจจะมีหลายอย่างหลายหน้าที่ที่คุณทำอยู่แต่ทุกงานทุกหน้าที่ที่คุณทำอยู่ล้วนแล้วแต่ให้ผลดีต่อตัวของคุณไม่ได้เป็นผลเสียนะครับฉะนั้นงานอาจจะเยอะงานอาจจะมากงานอาจจะต้องทำหลายอย่างคุณอาจจะมีธุรกิจหลายแบบนะครับมีทั้งงานแบบนี้แบบนั้นแบบโน้นเพื่อจะให้มีรายได้เข้ามาจุนเจือหรือมาหล่อเลี้ยงคนในครอบครัวก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับตัวคุณฉะนั้นคนที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ผมมั่นใจว่าในช่วงนี้ดวงการงานของคุณเยี่ยมดีแล้วก็ perfect มากๆเลยทีเดียวหลังจากงานดีแล้วเรามาดูในเรื่องของการเงินดูบ้างนะครับตำแหน่งการเงินของคุณคือตำแหน่งของดาวพุธแต่ดาวพุธตอนนี้ก็ตกในเรือนของกรรมะหรือภาระหน้าที่หรือสิ่งที่ทำฉะนั้นก็ก็เป็นสิ่งที่บ่งบอกได้ว่าเงินได้มาจากเรื่องงานฉะนั้นงานมั่นคงงานเสถียรก็แปลว่าเงินก็จะเสถียรตามไปด้วยฉะนั้นการเงินของคุณต้องบอกเลยว่ามีโอกาสที่จะหาเงินได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องถึงแม้คุณจะมีรายจ่ายมีเอ่อเป็นลูกหนี้นะครับหรือมีรายจ่ายรออยู่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะหาไม่ได้เพียงแต่รายจ่ายมันอาจจะไม่ได้หมดไปซะทีเดียวก็ยังพอหมุนยังพอหาได้อยู่ก็ใช้จ่ายนะครับอย่าง ไม่ต้องประหยัดหรือว่าไม่ต้องที่จะเปย์มากนะครับก็คือใช้จ่ายตามเหตุผลตามสมควรนะครับมีมากใช้มากมีน้อยใช้น้อยนะครับแล้วแต่ แล้วแต่ครอบครัวของแต่ละคนแต่ยังมั่นใจลึกๆว่าในดวงชะตาของคุณในช่วงนี้การเงินถือว่าดีการเงินไม่เสียแน่นอนถือว่าการเงินยังพอหมุนยังพอหาได้อยู่นะครับ เรามาโฟกัสในเรื่องของความรักดูบ้างนะครับถ้าพูดถึงในเรื่องของความรักเนี่ยต้องบอกก่อนคนที่มีครอบครัวคนที่มีคู่มีแฟนมีลูกมีเต้ากันมาแล้วเนี่ย ถ้าพูดถึงเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยมันยังไปได้อยู่ยังไม่ได้เลิกกันแน่นอนแต่อาจจะมีความวุ่นวายใจความกังวลใจความไม่ไม่ไม่แน่นอนนะครับเกิดขึ้นกับตัวคุณหรือตัวของแฟนคุณบ้างเช่นทัศนคติความคิดความอ่านอาจจะไม่ตรงกันแต่มั่นใจว่าถึงแม้จะมีปัญหา ขัดแย้งกันบ้างแต่มันก็ยังเห็นหน้าเห็นตาอยู่หรือถ้าพูดกันง่ายๆยัง มีเรื่องของการติดต่อการใช้ชีวิตการดำเนินชีวิตการเห็นหน้าเห็นตากันเสมอมันไม่ได้ขาดซะทีเดียวแต่เผอิญว่าในตำแหน่งของดาวความรักมีดาวพฤหัสมะเร็งด้วยมันมาจากเรือนปุตตะและก็มาจากเรือนมรณะปุตตะก็แปลว่าคนใหม่มรณะก็แปลว่าห่างเหินห่างไกลชั่วครู่ชั่วคราวฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้อาจจะมีทั้งคนใหม่ๆเข้ามาและอาจจะมีความห่างเหินห่างไกลคุยกันน้อยลงต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างที่จะไม่พูดกันถึงแม้จะอยู่ในบ้านหลังเดียวกันแต่ความสัมพันธ์มันยังไม่ได้ขาดยังไม่ได้จบเท่านั้นเองแสดงว่าตอนนี้ความสัมพันธ์มันก็แค่ ประคองไปไม่ได้ถึงกับหวานแหววหรือว่า happy ending แต่ก็ยังมีความเครียดความทุกข์ความไม่ลงรอยความผิดอกผิดใจกันบ้างแต่ก็ยังถือว่ายังพอประคองไปได้อยู่แต่ถ้าคุณเป็นคนโสดหรือคนที่ยังไม่มีแฟนโอกาสที่คุณจะได้เจอคนใหม่ๆจึงมีโอกาสเป็นไปได้แต่ถ้าเจอคนใหม่ก็อย่าเพิ่งผลีผามอย่าเพิ่งตัดสินใจใจด่วนใจร้อนใจเร็วมากเกินไปค่อยๆดูไปนะครับเดี๋ยวมันก็จะมีเอ่อเรื่องบางเรื่องที่เผยให้เราได้รู้ว่าใช่หรือไม่ใช่แต่ถ้าคุณที่เปิดใจกันมาในระดับหนึ่งแล้วนะครับอาจจะยังไม่ค่อยเอ่อสามารถพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้เอ่อเร็วอย่างที่คุณคิดมันก็มีจังหวะหรือว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะยังดูแล้วยังไม่สามารถที่จะกลมกลืนเป็นเรื่องเป็นเนื้อเดียวกันได้ก็ยัง ต้องดูกันต่อไปต้องประคองต้องใจเย็นต้องอดทนเพราะว่าในพื้นดวงของคุณตอนนี้มันมีดาวแบบนี้เข้ามาสัมพันธ์แต่ก็ยังการันตีได้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณกับแฟนคุณหรือคนที่คุณเปิดใจยังไปได้ต่ออยู่เพียงแต่ว่าอาจจะช้าหน่อยอาจจะไม่ได้รวดเร็วอย่างที่คุณคิดเท่านั้นเองนะครับเรามาดูในเรื่องของดวงโชคลาภดูบ้างตำแหน่งของดาวโชคลาภก็คือตำแหน่งของดาวพุธแต่ดาวพุธมันไปตกในเรื่องของงานหรือสิ่งที่ทำฉะนั้นถ้าพูดถึงในเรื่องของโชคลาภก็โอกาสที่จะมีโชคมีลาภแต่โอกาสที่จะ ประสบความสำเร็จในเรื่องของงานมีความเป็นไปได้แต่ไม่แน่ครับโชคลาภไปตกในเรื่องของงานคุณอาจจะมี การงานที่อาจจะทำแล้วมีรายได้เพิ่มรายได้เสริมเข้ามาก็เป็นไปได้ ฉะนั้นโชคลาภไม่ได้หมายถึงการซื้อหวยซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเพียงเท่านั้น แต่โชคลาภอาจจะได้มาจากช่องทางอื่นๆก็เป็นได้ บางคนอยากจะขายบ้านขายที่ขายคอนโด ในช่วงระยะเวลานี้ก็ถือว่าขายได้ด้วยเช่นกัน บางคนอาจจะขอหยิบยืมจากคนบางคนจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือจากคนที่อยู่ไกลๆก็มีโอกาสที่จะได้ด้วยเช่นกัน ฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าเอ่อเรื่องโชคลาภจะไม่ได้เหมือนคนอื่นๆ เชื่อว่ามีโอกาสที่จะได้มาแต่ในรูปแบบแบบไหนเท่านั้นเองนะครับ เรามาวิเคราะห์กันในเรื่องของสุขภาพหรือเรื่องเคราะห์ เท่าที่ผมดูการเจ็บไข้ได้ป่วยหรืออุบัติเหตุหรือเคราะห์ต่างๆในช่วงระยะเวลานี้คิดว่าไม่น่าจะมี ถือว่ายังใช้ชีวิตดำเนินชีวิตเป็นปกติไป ส่วนตำแหน่งในเรื่องของบริวารหรือลูกน้องเนี่ยตอนนี้เราอาจจะต้องใกล้ชิดหรือทำงาน แบบเป็นทีมเป็นกลุ่มมากขึ้น แต่ถ้าไม่ใช่เรื่องของลูกน้องบริวารก็เป็นเรื่องบุตรเรื่องลูกที่เราอาจจะต้อง active action จะต้องพาไปดำเนินกิจกรรมพาไปสมัครพาไปสอบพาไปมอบตัวหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแต่ก็ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ในมุมบวกเชื่อว่าไม่น่าจะมีอะไรที่ทำให้คุณต้องซีเรียสแต่ประการใดฉะนั้นคลิปนี้จึงขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้แต่ถ้าคุณอยากจะรู้เรื่องราวแบบเจาะลึกนะครับสามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุยดูดวงส่วนตัวกับผมแบบสดๆได้เลยที่หมายเลข ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ศูนย์ หนึ่ง หก สาม ไอ ดี ไลน์ ก็คือ HORO วี ไอ พี underscore เจ็ดแปดเก้า เดี๋ยวผมจะแปะทิ้งไว้ด้านล่างของคลิปนี้นะครับทุกปัญหามีทางแก้ไขทุกเรื่องมีทางออกเสมอการดูดวงมีค่าครูหรือค่าวิชาด้วยแต่รับรองว่าค่าครูหรือค่าวิชาไม่แพงแล้วก็ไม่แรงจนเกินไปแต่รับรองว่าคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอนเอาไปเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องนะครับหลังจากชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้วหากเห็นว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงทีจะได้ไม่ผิดพลาดคลิปสำคัญสำคัญที่ผมจะออกในแต่ละช่วงนะครับสุดท้ายนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขขอให้ร่ำให้รวยและพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปโปรดติดตามกันเยอะๆนะครับสวัสดีครับ